สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงาน intrend Design นะครับ วันนี้เราไม่ใช่แจ็คแปปโฮนะครับ เราทีมงาน intrend Design ใช่ไหมครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราจะเอาเรื่องของเราที่เราเจอในแต่ละวันน่ะมาเป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนๆร้านป้ายหรือให้ทุกคนที่ อยู่ในเฟซเนี่ยที่เป็นลูกค้าเนี่ยได้ รู้และได้เข้าใจนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับบางคนนะครับ เผื่อบางคนกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ background วันนี้ก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ background วันนี้ของเราก็จะเอารูปภาพของพ่อค้าเงินสดกับพ่อค้า เงินเชื่อมาให้ดูนะครับ พอดีเมื่อเช้านี้ได้เห็นคลิปจากทางเพื่อนๆในเฟซเขาแชร์มานะครับเข้ามาแล้วหนึ่งคนกดทักทายกันหน่อยนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์กันนะครับผม ถ้าเป็นร้านป้ายก็ กดทักทายเข้ามานิดนึง ถ้าเป็นลูกค้าก็กดเข้ามาทักทายกันได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เจอเหตุการณ์ตั้งแต่เช้าละก็มี เพื่อนๆร้านป้ายเขาพูดถึงเรื่องเงินขึ้นมานะครับ ก็คุยถึงเรื่องเงินว่า ทำงานไปแล้วไม่ได้เงิน ทำงานไปแล้วโดนเจ้าของงานเขาบิดเงินนะครับ แล้วก็ทำจบแล้วเจ้าของงานที่เอางานมาให้ก็เป็นซับต่ออีกทีนึง แล้วก็บอกว่า ต้องรอเงินจากลูกค้าถึงจะได้นะครับ ก็คลิปนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง การทำงานเนี่ยจะเก็บเงินกันยังไง จะเก็บเงินแบบไหน ทำไมมันต้องมาทะเลาะกันตอนจบงานด้วยนะครับ ก็ฝากกดทักทายกันหน่อยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดทักทายกันหน่อยนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ก็เริ่มกันเลยครับ ประมาณว่า มีร้านทำป้ายเนี่ยก็ทำงานแล้วไม่ได้เงินนะครับ ไม่ได้เงินจากใครก็จากร้านทำป้ายอีกแหละ ทีเนี้ยก็เถียงกันก็มีปัญหากันนู่นนี่นั่นกันนะครับ ก็ทางผมเนี่ยก็เปลี่ยนนโยบายมาตั้งแต่ก่อนโควิดปีที่แล้วละนะครับ เพื่อนๆถ้าเป็นร้านป้ายก็กดทักทายกันหน่อยนะครับ จะได้รู้ตัว ทีเนี้ย ร้านป้ายเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยผมทำงานเนี่ยไม่เคยเก็บเงินเลยลูกค้าเลยสักบาทนะครับเดี๋ยวมองกล้องนิดนึง ไม่เคยเก็บเงินเลยลูกค้าหน้าใหญ่ หน้าใหญ่มากก็คือไม่เป็นไรจบงานก่อนค่อยเก็บ นะ แล้วก็เดี๋ยว เก็บเงินเสร็จทำงานเสร็จปุ๊บค่อยเก็บตอนหลังก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่มันจะมีปัญหาตรง ช่วงโควิดปีที่แล้วนะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดว่า ถ้าจำกันได้ช่วงโควิดเนี่ยมันมีล็อกดาวน์มันมีประกาศเคอร์ฟิวด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจำได้เนี่ยก็จะประมาณว่า มีลูกค้ามาจ้างเราทำงานแล้วก็ จ่ายเงินเราบ้าง20บ้าง30บ้างหรือว่าก็ไม่ได้จ่ายเลยก็มีทีนี้เนี่ย มันโดนช่วงล็อกดาวน์เข้าไป มันโดนช่วงเคอร์ฟิวเข้าไปนะครับ ลูกค้าบางรายก็ไม่มาเอางาน ลูกค้าบางรายก็ <coughs> มัดจำไปแล้ว แล้วก็ ไม่มาเอาของไม่มาจ่ายเงินส่วนที่เหลือ <coughs> ทีเนี้ยก็เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ทีเนี้ยก็ ผมก็ คิดไปคิดมาว่าเอ้ย เราแบรนด์เราก็ใช้ได้นะ แล้วก็เราไม่เคยมีประวัติทิ้งงานเลยแต่เราทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับก็ คิดไปอยู่หลายตลบบ้างเจอร้านเพื่อนๆที่บางร้านที่เขาทำงานเสร็จปุ๊บ แล้วก็เก็บเงินเลย ก็มีเราก็เอ้ยมันทำได้ยังไงว่าเก็บเงินเลย คือไป ติดงานเสร็จปุ๊บเก็บปั๊บเลยเป็นเราเราก็ไม่กล้าเก็บสมัยก่อนนะ เราคิดแบบนี้ว่าให้เขาตรวจงานก่อนดิอีก3วันนะครับ อีก3วันค่อยตรวจงานแล้วเราค่อยไปเก็บเงินเขานะครับแต่ เอาตรงๆนะคือ เราอ่ะไม่ได้มีกิจการใหญ่โตมาจาก ครอบครัวแล้วก็เขาไม่ได้สร้างเครดิตอะไรสร้างโรงงานอะไรให้กับเราเราเป็นร้านทำป้ายที่เราสร้างขึ้นมาเองทั้งหมด นะครับถ้าเกิดว่า คุณเป็นแบบผมนะครับ แนะนำให้คุณเปลี่ยนได้เลยนะครับคือต่อไปเนี้ยคุณดู background ข้างหลังเลยว่าพ่อค้าเงินเชื่อก็คือร้านป้ายที่ เป็นแบบผมเมื่อก่อน กุมหัวขมับอย่างเงี้ย นะครับก็คือไม่เป็นไรว่ากันติดไปก่อนอีก3วันค่อยไปตรวจงานแล้วก็ อีก3วันค่อยจ่ายพอลูกค้าไปตรวจอีก3วันเสร็จปุ๊บลูกค้าบอกโอ๊ยเดี๋ยวรอก่อนต้องให้ลูกค้าของลูกค้าอีกทีมาตรวจงานซ้ำอีกทีนึงพอลูกค้าของลูกค้ามาตรวจงานซ้ำอีกทีบอกโอ๊ยไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนให้แผนก consult มาตรวจอีกที consult มาตรวจอีกทีเสร็จปุ๊บไม่ได้ต้องมีฝ่ายบัญชีฝ่าย project มาตรวจซ้ำอีกทีปรากฏว่าตรวจกัน 4-5 คน เจ๊งเลยครับบรรลัยครับร้านแบบเราบรรลัยตายห่าหมดเลยครับ นึกออกไหมครับคือผมก็เลยเปลี่ยนนโยบายติดประกาศไว้หน้าร้านชัดเจนทำราคาให้ลูกค้าเห็นเหมือนกับคุณไปกิน อาหารตามสั่งเหมือนคุณไป KFC อะไรแบบนั้นนะครับก็คือลูกค้าเข้ามาปุ๊บก็เห็นบรรยากาศร้านมีป้ายร้านป้ายราคาบอกน่าเชื่อถือมีป้ายให้เห็นว่า ร้านนี้นะ สั่งทำงานนะชำระเงินก่อนนะครับ 100% นะครับ ก็ ติดป้ายแบบนี้มาตั้งแต่โควิดปีที่แล้วนะครับทีเนี้ยพอติดป้ายแบบนี้มา ตั้งแต่โควิดปีที่แล้วเนี่ยผมก็ทำงานมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสงานก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่มันทำงานแบบไม่มีความเครียดอ่ะ แล้ว เรารับมาแล้ว ผมรับมาตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยโควิดเนี่ยเดือน3เนี่ยผมรับเงินสดมาตลอดเลยผมไม่มีเครดิตให้ลูกค้า ซึ่งเข้ามาก็แปลกนะ คือเราบอกพอเราบอกไปปุ๊บอย่างเงี้ยลูกค้าเขาเข้าใจเขา happy กับเรานะครับลูกค้าเขาบอกโอเคครับไม่มีปัญหาครับคุยกันที่ห้องคุยกันที่ออฟฟิศปุ๊บคุยจบปุ๊บ จ่ายเงินปั๊บพรุ่งนี้ทำงานต่อมาลืนทำทำทำ 3-4 วันไปติดให้เขาเลยนะครับแบบเนี้ยคือที่ผมอ่ะประสบพบเจอมาแล้วผมคิดว่าเราไม่ได้มีโรงงานใหญ่โตเราไม่ได้มี สิ่งอะไรที่ บรรพบุรุษเราสร้างมาทิ้งเอาไว้ให้นะครับเราก็มี กับงานที่เราทำแค่นี้ถ้าเกิดว่าขืนยังปล่อยให้ ร้านป้ายใช้แบบเดิมกันอยู่นะครับมันก็คงไม่ work ผมก็เลยรณรงค์ในกลุ่มร้านทำป้ายกันว่าสร้างมาตรฐานกันขึ้นมาใหม่นะครับต่อไปนี้เราต้องทำแบบนี้นะเก็บเงินนะเรามีมาตรฐานซึ่งการไปติดงานเราจะมีมาตรฐานแบบนี้การ เตรียมงานเราจะมีมาตรฐานแบบนี้นะครับการคุยกับลูกค้าเราจะมีมาตรฐานแบบนี้นะครับผมจะมีมาตรฐานเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับก็เผื่อเพื่อนๆร้านป้ายสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ว่าเอ้ยเราจะทำยังไงดีแต่ คือ เราจะทำเนี่ยถ้าเกิดคือก็ทักทายผมมาหลายคนแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีใครสนใจทำผมก็มองว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีๆที่เราทำกันได้แล้วเราก็เปลี่ยนแปลงกันได้ง่ายๆไม่ได้ยากนะครับเผอิญวันนี้ก็เจอเพื่อนร้านป้ายก็คือเป็นเพื่อนในเฟซร้านป้ายเขาก็แชร์มาว่าร้านป้ายเขามีปัญหากันคนดูกัน 300-400 คนผมก็มองว่าเฮ้ย วันนี้ผมจะมาลองพูดเรื่องนี้ดูเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับ ทุกท่านแล้วก็ลูกค้าในกลุ่มเฟซกลุ่มเพจผมอาจจะเห็นซึ่งลูกค้าในกลุ่มเพจผมเนี่ยจะรู้ดีเพราะว่าผมทำงานผมก็เป็นแบบนี้แล้วก็คือทำงานก็จ้างเราทำก็เราก็เก็บเงินคุณแล้วเราก็ทำให้ไม่มีปัญหานะครับ ทีเนี้ย วันเนี้ยผมก็รับเงินกับลูกค้ามาอีกเหมือนกันซึ่งเมื่อ2วันก่อนเนี่ยผมบอกตรงๆไว้เลยว่าอ่ะ ถ้าเป็นเพื่อนร้านป้ายฟังแล้วคิดตามผมเลยนะ คือผมเจอร้านทำป้ายเนี่ยก็คือผมเจอลูกค้าเนี่ยจะมาทำป้ายกับผมเนี่ย เขาบอกผมตรงๆเลยว่าคุณเป็นใคร คุณจะมาเก็บเงินผมเนี่ย เงินหมื่นกว่าบาทเนี่ย ผมคิดเขาไว้หมื่นกว่าบาทอ่ะ 17,000 ก็คุณเป็นใคร ทำไมผมต้องจ่ายเงินคุณ แล้ว ถ้าเกิดคุณติดงานไปแล้ว ผมจะไม่มีสิทธิ์พูดอะไรได้เลยเหรอเพราะว่าคุณติดงานไปแล้ว แล้วถ้างานมันไม่ถูกใจผมผมจะแก้ไขได้ไหม เนี่ยคือเขามีข้อความพวกนี้เข้ามาแล้วก็ผมก็โทรคุยกับเขาเลยพอเขาส่งข้อความเข้ามาผมก็โทรคุยกับเขาเลยว่า1นะครับ ตอนนี้ของเรามาตรฐานเป็นแบบนี้นะครับขอเก็บเงินก่อนนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเนื่องจากโควิดปีที่แล้วมาเราประสบพบเจอลูกค้าไม่มาเอางาน แล้วก็ลูกค้ามีมัดจำบางรายก็มีมัดจำบางรายก็ไม่มีมัดจำซึ่งปัญหาทุกอย่างมันมาตกกับที่เรานะครับซึ่ง ผมตอนนี้ก็มีนโยบายว่า ทำงานกับเราก็เก็บก่อนปกติ 100% นะครับทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า เขาก็จ้างที่อื่นมาทำงานด้านอื่นทำเหล็กทำนู่นทำนี่เขาไม่เห็นต้องจ่ายอะไรเลยเขาก็จ่ายแค่ 30% 40% แล้ว พอจ่ายแค่นี้ช่างก็ไปทำให้ พอจ่าย 30% จากมูลค่างานสมมุติงาน100,000เขาจ่าย 30,000 แล้วเขาช่างเขาก็ไปติดงานให้นะครับพอเสร็จงานปุ๊บเขาก็จ่ายผมก็เลยบอกเขาไปว่า ก็ของร้านของเรามาตรฐานเป็นแบบนี้งานป้ายเป็นงานที่สร้างขึ้นมาหมดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ มาตรฐานของเราเป็นอย่างนี้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเราเวลาเราทำงานกับลูกค้าเนี่ยเราก็ไม่ได้มีประวัติที่จะทิ้งงานเขานะครับก็คือทำงานทั่วประเทศเราก็รับแบบนี้นะครับเราก็ยกมาตรฐานเราขึ้นมาให้เขาได้เห็นนะครับเขาก็ถามเขาไปอีกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้งานถ้าเกิดมีปัญหาคุณจะมาแก้งานให้ผมไหม ทางผมก็ตอบเข้าไปว่า ผมเมนหลักลูกค้าของผมเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ขึ้นห้างก็คือติดทั้งประเทศเลย เชียงใหม่ก็ไปภูเก็ตก็ไปผมก็ต้องรับประกันเขาถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีจริงแล้ว ลูกค้าจะมาทำกับเราได้ยังไงถูกต้องไหมครับลูกค้าเขาก็เข้าใจในระดับหนึ่งจาก 100% ที่เขาไม่โอเคกับเรา 80 ทีนี้เขาก็ลดลงมาเหลือ 50 60 เราก็บอกเหตุผลเขาไปอีกว่า อย่าง งานของผมเนี่ยมันก็เป็นงาน สั่งผลิตขึ้นมา เปรียบเทียบง่ายๆนะครับถ้าพี่ไปเดินซื้อของซึ่งพี่ก็ต้องเคยเดินเข้าห้างแล้ว ทางพี่ก็อาจจะต้องเคยซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้างอย่างง่ายๆซื้อโทรทัศน์เครื่องหนึ่ง 20,000 นะครับ ทางคุณลูกค้าก็ต้องจ่ายเงินไปก่อน 20,000 หรือจ่ายบัตรเครดิตรูดเงินไปก่อน 20,000 ถูกต้องไหมครับแล้วก็อีก7วัน5วัน6วันก็แล้วแต่ถึงจะเอาโทรทัศน์ ไปติดให้ที่บ้านถ้าเกิดเป็นโทรทัศน์นะถ้าเป็นตู้เย็นก็ยกตู้เย็นไปติดถ้าเป็นแอร์ 20,000 30,000 ก็นัดวันอีก7วันก็เข้าไปติดแอร์ให้ซึ่ง งานของผมเนี่ยก็ลักษณะแบบเดียวกันคือลูกค้าสั่ง ก็ต้องชำระแล้วผมก็จะผลิตของให้แล้วก็นัดวันเข้าไปติดตั้งให้นะครับ ลูกค้าก็ถามว่า อ้าวแล้วผมจะไว้ใจคุณได้ยังไงว่าคุณเอาเงินไปแล้วแล้วคุณจะมาติดให้ผมหรือเปล่าอันนี้สำคัญนะครับ ผมก็บอกเขาไปว่า ก็ทางคุณลูกค้าก็ดูในเพจผมก็ได้ครับว่าผมทำงานมาขนาดไหน background ผมเป็นยังไงนะครับเรื่องราวผมเปิดร้านมาเป็นยังไงบ้างในโพสต์เนี้ยมี ในโพสต์งานของผมเนี่ย มีรีวิวแบบไหนบ้างลูกค้ายอมรับไม่ยอมรับนะครับลูกค้าจะสั่งงานเรา เขาก็ต้องคิดละเขาจ่ายเงินเราไป 20,000 นะครับเขาก็ต้องย้ำเขาก็ต้องเช็คข้อมูลของเราเนี่ยบางลูกค้าบางรายของผมเนี่ยเช็คไปกระทั่ง ในไทม์ไลน์ผมว่าไทม์ไลน์ผมทำอะไรบ้างไทม์ไลน์ผมพื้น background เป็นยังไงครอบครัวเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงทุกสิ่งทุกอย่างก็เช็คหมดเลยซึ่ง ลูกค้าเขาไม่ได้ว่าเขานิ่งๆนะคือเขาจะสั่งงานคุณเนี่ยคือก็ต้องฝากบอกเพื่อนๆร้านป้ายว่า คือ แบรนด์ของคุณเนี่ยสำคัญก็คือภาพลักษณ์ของคุณเนี่ยสำคัญนะฮะก็คือผมก็บอกลูกค้าไปว่าผมมาสร้างแบรนด์ของผมเนี่ย ไม่ได้ว่าสร้างภายในวันสองวันนะครับผมสร้างมาเป็นปีสร้างมาหลายปีจนณบัดเนี้ยตอนเนี้ย แบรนด์ของผมก็ intrend Design 2011 ผมก็บอกเข้าไปว่าผมก็เปิดมาตั้งแต่2ปี 2011 นะครับแล้วผมก็ไม่เคยมีประวัติทิ้งงานแล้วเราก็บอกลูกค้าไปว่าเนี่ยผมทำมา10 ปีละแบบเนี้ยซึ่งผมทำงานกับลูกค้าไม่ได้ดีลงานกันครั้งแรกครั้งเดียว คือถ้าเป็นลูกค้าเราก็เหมือนเป็นพันธมิตรแล้วก็เดินร่วมกันไปเรื่อยๆตลอดทางนะครับพอคุยไประดับนี้จากความที่เขาไม่โอเคเราตั้งแต่80 60 40เขาก็ลดระดับลงมาเรื่อยๆพอลดระดับมาเรื่อยๆผมก็บอกเขาไปว่าไม่ได้ว่าผมเนี่ยจะทำงานและเอาเงินจากลูกค้าอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ว่าจะต้องการเงินจากลูกค้าทุกรายนะครับซึ่ง ผมก็มีแคมเปญว่าผมก็ติดป้ายหน้าร้านผมเนี่ย ป้ายใหญ่ๆให้ลูกค้าเห็น ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นว่าผมอะทำป้ายฟรีให้กับคนที่เขาเดือดร้อนพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไม่มีเงินนะครับผมก็ได้เงินมาจากพี่นี่แหละที่เป็นลูกค้าผมแล้วผมก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ย เอามาทำงานเนี่ยตรงเนี้ยให้กับคนที่เขาเดือดร้อนนะครับถ้าผมเป็นคนที่จะคิดว่าจะมิจฉาชีพจะโกงเงินคุณไปผมจะมาเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นว่าทำไมอันนี้ผมก็ไม่ได้พูดเขาตรงๆนะผมก็ คือเกริ่นให้เขาเห็นว่าเราก็มีทำแบบนี้นะครับพอจาก 40% ที่เขายังคลางแคลงใจอยู่คราวนี้ก็ลดเหลือ 20% พอ 20% ปุ๊บเขาก็ยังมีติดอยู่อีกนิดนึงว่า แล้วตกลงผมถ้าเกิดไม่พอใจงานคุณ ผมสามารถสั่งแก้ไขเล็กๆน้อยๆอะไรได้ไหม ซึ่งตรงนี้ เขาพร้อมแล้วคือเขาโทรมาเขาตอนแรกเขาแข็งมาเลยนะครับ80 90เนี่ยไม่โอเคเลยนู่นนี่นั่นแต่เขาก็เห็นการทำงานของเราเนี่ยก็คือเหมือนกับอยากจ้างเราแหละแต่มันมีประเด็นว่า ผมเนี่ยเก็บเงินเขา 100% พอเก็บเงิน 100% ปุ๊บเขาก็ต้องคุยเหมือนกับจิตวิทยากันอะว่า เขาก็จะพูดแบบนี้แล้วดูว่าคุณจะตอบยังไงเขาจะถามคุณอย่างนี้คุณจะตอบยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆร้านป้าย เนี่ยก็คือเอาข้อมูลผมไป adapt ใช้นะครับหรือลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มเฟซเนี่ยเห็นแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เผื่อว่ามันจะได้ประโยชน์เพราะว่าผมก็ ทำแบบนี้แล้วมา1ปีละนะครับก็อย่างเงี้ยรูปนะครับเพิ่มเติม ก็จากอดีตนะครับเมื่อก่อน ที่บอกไปว่าทำงานไป ไม่กล้าเก็บเงินลูกค้าครับบอกตรงๆเลยครับหน้าหนาครับ เอ้ยหน้าบางครับไม่กล้าเก็บเงินครับติดงานไปแล้วครับ ติดไปแล้ว ต้องให้เขาตรวจงานก่อนครับ3วันนะครับ ผมนะครับติดงานไปแล้วติดงานป้ายสมมติงานป้ายเนี่ย คิดเขา 50,000 เนี่ย เขามัดจำไว้ 10,000 อีก 40,000 เนี่ยไม่กล้าไปเก็บเขา บอกเขาก่อนว่าพี่ตรวจงานเลย7วันเลยแล้วผมถึงจะมาเก็บเงินพี่นะครับ ผมบอกเขาอย่างนี้เลยเพราะผมอายผมหน้าบางผมไม่กล้าเก็บ เนี่ยคือหน้าผมมาหน้าบางไม่กล้าเก็บแต่พอกลับมาที่บ้าน มันต้องใช้ไงเงินเราอ่ะมันต้องใช้นะครับ มันต้องเหมือนกับว่าเราต้องใช้ต้องกินต้องใช้ทุกวันน่ะนะครับเราก็แบบอึดอัดอยู่ในตัวเราเองว่าเอ้ยเราก็เกรงใจลูกค้านะครับทีเนี้ย ลักษณะมันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย เศร้าอยู่คนเดียวนะครับก็เหมือนกับพ่อค้าเงินเชื่อเนี่ยเห็นไหมฮะเพื่อนๆพอผมมาเปลี่ยน พ่อค้าเงินสด ก็ สบายใจทำงานด้วยความสบายใจนะครับ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดคือเงินถามว่างานมันได้เหมือนเมื่อก่อนไหมมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะแต่ความเครียดมันไม่มี คือมันไม่มีความเครียดแล้วพอคุณทำงานแบบไม่เครียดคุณก็จะ เหมือนกับ ประสาทคุณอะจิตใจคุณมันก็จะเบิกบานนะครับก็นี่แหละผมถึงบอกว่าลองทำอะไรให้ลูกค้าเปลี่ยนความคิดดูนะครับ เรายุคนี้มันยุค2021 ละมันต้องเปลี่ยนละนะครับอย่างเงี้ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย ร้าน เราไปซื้อของก็ผมก็ที่บอกลูกค้าเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าคุณลูกค้าไปซื้อของก็คุณก็ต้องจ่ายเขาจ่ายเงินสด ก็เหมือนเรา คุณลูกค้ามาสั่งทำป้ายกับเราก็ต้องจ่ายเงินสดกับเรานะครับทุกอย่างเนี่ยแบบเนี้ย แบรนด์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเรายอมรับว่าแบรนด์เขาแข็งซัมซุงบ้าง ชาร์ปบ้างฮิตาชิบ้าง แบรนด์เขาลูกค้ายอมรับ ขายในห้างลูกค้าเกิดความน่าเชื่อถือ ตรงเนี้ยที่ผมสร้างขึ้นมาก็คือ ผมก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าว่า ในเพจของเราในไทม์ไลน์ของเราคือให้ลูกค้าเขามีความมั่นใจว่านะ เนี่ยของเราทำจริงจังเรามีความน่าเชื่อถือนะเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้สร้างให้ลูกค้าเขาเห็นนะครับ ก็ ลองใช้กันดูนะครับเข้ามาก็กดทักทายกันดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น ร้านทำป้ายเนี่ยหรือเป็นงานที่จ้างผลิตอ่ะต้องเข้าใจเลยว่า ถ้าเกิด เป็นคนหน้าบางเหมือนผมไม่กล้าเก็บโดน แฟนด่าว่าทำไมทำงานแล้วไม่เก็บเงินเนี่ยคือผมเนี่ยสมัยก่อนเป็นแบบนี้ แล้วผมก็ต้องมานั่งเถียงกับแฟนที่บ้าน ก็ทำไมไม่เก็บนู่นนี่นั่นไอเราก็บอกมันเก็บไม่ได้ก็ พาทะเลาะเขาอีกนะครับตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นคนละคน ไม่ใช่ว่าเราแบบจะนั่งเงินไม่ใช่ว่าเราจะอะไรยังไงนะคือยุคนี้เราก็ต้อง เอามาตรฐานเราอะเข้าว่าแล้วก็เอาภาพลักษณ์เราสร้างแบรนด์เราสร้างอะไรของเราเนี่ยขึ้นมาให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจนะครับ ผมจะไม่ได้โพสต์ละแบบประมาณในเฟซอะว่าวันนี้ได้งานแล้วพอค่าปลาทูวันนี้มีงาน แล้ว มีงานต่อเนื่องแล้วขอบคุณลูกค้านะผมจะเลิกทำแบบนั้นไปละคือผมไม่ทำละทีนี้ผมจะทำยังไงผมก็ต้องมานั่งจับจุดว่าเราจะโพสต์แบบไหนเราจะสื่อสารยังไงให้ลูกค้าหรือว่าให้เพื่อนร้านป้ายเราเห็นผมก็จะเปลี่ยนแนวการโพสต์นะครับถ้าเกิดว่าติดปัญหายังไงก็ คอมเมนต์มานะครับเผื่อว่า จะอยากจะทำแบบผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็มีติดป้ายหน้าร้านว่าติดป้ายหน้าร้านผมเลยว่า เหมือนกับเป็นเครือข่ายอ่ะในการทำงานอ่ะว่า เป็นกลุ่มสมาย กลุ่มประมาณป้ายยิ้มประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่าใช้กลุ่มของเราแล้วเนี่ยทุกท่านที่เป็นลูกค้าจะ happy นะครับก็เหมือนกับว่า ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มแบบเนี้ยร้านป้ายที่มีเครือข่ายแบบเนี้ยคือผมมองว่าให้ร้านป้ายที่เป็นเครือข่ายของเราทั้งหมดเนี่ยเก็บเงิน 100% กับลูกค้าแล้วก็ติดป้ายให้ลูกค้าเห็นชัดเจน คือผมมองไปว่าอยากจะให้ร้านป้ายทั้งหมดทั่วทั้งประเทศเนี่ยทำแบบนี้ทุกคนไอ้เรื่องราคาคุณจะคิดเขาเท่าไหร่จะแพงจะมากจะถูกจะน้อยอันนี้แล้วแต่คุณแต่ผมมองว่าให้คุณตั้งมาตรฐานคุณขึ้นมายกระดับร้านป้ายมาตรฐานของคุณขึ้นมาว่าให้มันมีมาตรฐาน แล้วก็มีแบบแผนในการทำงานขึ้นมา แล้วทุกคนที่อยู่ในวงการมันก็จะไม่ต้องมานั่งเถียงกันเรื่องเงิน นะครับ ทักทายนะครับจะเข้านอนแล้วครับ 4 ทุ่มจะได้เวลาแล้ว นะครับ Invisible on <laughs> ลองดูนะครับก็คุยเรื่องเงินแหละเรื่องเงินที่รับเงินจากลูกค้ามา รับ 100% ก่อนทำงานนะครับ ถ้าเป็นช่างรุ่นโบราณแบบผมสมัยก่อนช่างโบราณไปติดงานให้ลูกค้าแล้ว ไม่กล้าเก็บเงินกับลูกค้า อันเนี้ยคือช่างโบราณแบบสมัยก่อนแบบผมอ่ะผมยอมรับว่าผมโบราณไงแต่เดี๋ยวนี้ช่างสมัยใหม่ไม่เป็นแบบนี้ละนะครับก็ลองดูข้อมูลแล้วกันนะครับลองดูย้อนหลังดูนะว่ายังไงถ้าเกิด จะ สร้างมาตรฐานร่วมกันจะเดินทางร่วมกันจะเข้าไปในกลุ่มแบบเดียวกันจะไปทางทิศทางเดียวกันก็ยินดีก็กดทักทายในแชทในคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว